สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอกับผมไม่ได้เจอรถเข้าใหม่นะฮะใครที่คิดจะออกรถยนต์มือสองให้คิดถึงมะยูสคาร์นะครับวันนี้นะฮะผมจับมัดรวมนะฮะกับเจ้าตัว All New D-Max นะฮะพลานุภาพพลิกโลกนะฮะปี สองพันสิบเก้า นั่นเองทั้ง สาม คันด้านหลังผมนี้นะฮะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สาม เลยนะฮะเกียร์ออโต้สองคันแล้วก็เกียร์ธรรมดาคันหนึ่งนะครับนะ จะเป็นยังไงนะฮะราคาค่าตัวยังไงนะครับผมบอกได้เลยว่าใครที่กำลังหารถกระบะ All New D-Max นะครับห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะฮะรถใหม่เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่น กว่าโลนะฮะนะครับราคาค่าตัวยังไงนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับพี่ๆได้ทั้งสามคันนี้นะนะแล้วก็จะมีรุ่นพิเศษด้วยนะครับ D-Max Stealth นะฮะเนี่ยเครื่อง สามพัน สีดำนะฮะแล้วก็เครื่อง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัวเกียร์ธรรมดาปี สิบเก้า นะครับอ่ะจะเป็นยังไงนะก่อนอื่นที่เราจะไปดูนะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับในคลิปรถสวยๆรถเข้าใหม่ทางมะยูสคาร์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมตามมาครับ อ่ะมานะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูเลยนะฮะสามคันนี้ที่ผมบอกนะครับคันสีดำนะฮะจะเป็นตัว D-Max สามจุดศูนย์ Stealth Z Passive นะฮะเกียร์ออโต้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน นะฮะคันที่สองตรงกลางนี้ผมบอกเลยเลยคันนี้อยากขายมากรถสวยมากนะครับไมล์ สามหมื่นแปดพัน หนึ่งจุดเก้า Z Passive Double Cab นะฮะเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็คันสุดท้ายนะฮะคันนี้นะฮะจะเป็นเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดเก้า Z นะฮะเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับราคาค่าตัวยังไม่มานะคันนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะทั้งสามคันเดี๋ยวผมขอเริ่มคันแรกคันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อนๆนะตัวนี้นะครับเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่นะฮะเลขไมล์ สี่หมื่น โลเท่านั้นเองนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ ดี ดี อาร์ Blue Power Double Cab เกียร์ธรรมดานะฮะอันนี้คือปรับสภาพยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพามาให้เพื่อนๆได้ดูก่อนได้เป็นสีขาวด้วยนะครับนะตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่องยนต์นะฮะดีเซล หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับนะเป็นตัวเครื่องใหม่แล้วไฟหน้าแบบ projector lens นะครับ นี่เลยนะครับใสๆไฟ daytime running light กระจังหน้านะครับสีโครเมียมแล้วก็ป้ายทะเบียนนะครับสองหนึ่งศูนย์เป็นป้ายทะเบียนพระนครศรีอยุธยานะครับเดี๋ยวเราโอนย้ายเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับเพื่อนตัวรถทุกคันนะของผมนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยการันตีนะฮะบอดี้โครงสร้างนะครับแล้วก็เรารับประกันด้วยนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะฮะซื้อไปนะตรวจสอบเจอว่า รถนะครับมีเล่มชำรุดสูญหายชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำต่างๆนะครับยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมนะตัวนี้คมสันต่างๆเดิมๆนะฮะตัวรถจะได้เป็นสีขาวมุกนะครับมาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone ปี สองพันสิบเก้า ที่มากับตัวรถเลยนะฮะในส่วนล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะฮะดิสเบรกนะครับผมนะช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะฮะได้เดิมหมดเลยเห็นไหม นะครับนี่นะครับ ดูการนะฮะ การแบบปรับสภาพช่วงลงช่วงล่างนะโคลนนี้แทบไม่มีเลยนะฮะเพื่อนๆนะสะอาดมากนะครับมาร์กโรงงานต่างๆอยู่ครบเลย นะครับอ่าบันไดข้างจะได้เป็นบันไดข้างเดิมๆนะครับนะเป็นตัว Hi-Lander นะฮะกระจกนะครับตัวนี้ ปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะ อ่ะมาดูภายในนะฮะในส่วนตัว Z เนี่ยภายในนะครับก็จะได้เป็นเบาะผ้านะฮะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะฮะตัว Z จะเป็นตัวรองท็อปนะครับนะมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับมีแอร์ manual เกียร์ manual หก speed นะครับนะมีพวงมาลัย multi ยังไม่มี cruise control มาให้นะครับพี่ๆนะครับนะเอกสารต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับนะเบาะเบิร์ต่างๆสวยๆน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะครับการันตีนะฮะ body โครงสร้างนะพี่ๆสบายใจแน่ได้แน่นอนนะครับอ่ะซื้อรถกับผมได้รถสวยรถดีแน่นอนนะครับ นี่เลยนะฮะ ด้านหลังเนี่ยเบาะคือสวยมากนะครับ สวยมากแทบไม่มีตำหนิคือแน่นๆนะครับไมล์สี่หมื่นโลนะครับ นะไมล์สี่หมื่นโลประวัติศูนย์นะครับนะพี่ๆเข้ามาดูก่อนนะครับเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับ นี่นะฮะดูภายในคือเหมือนได้รถน้องๆป้ายแดงเลยนะฮะพี่ๆนะครับมีลำโพงไลท์ surround มาให้นะครับ นะ บางๆเลยตัวโครงตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับนะดูนะครับคัดซุงคัดซีนะครับอันนี้เราล้างขัดนะครับทุกอย่างอย่างได้รถป้ายแดงเลยนะครับผม อ่านะฮะด้านท้ายนะครับไฟท้ายนะครับเดิมๆนะครับ อ่ามีกล้องถอยหลังโลโก้ต่างๆอยู่ครบแล้วตัวนี้นะฮะช่วงล่างนะฮะเจ้าของเก่าเขาทำมาแล้วนะฮะ สะอาดมากยางอะไหล่มีนะฮะอันนี้เราถอดทำความสะอาดไม่ได้ใส่นะครับ นี่เลยนะฮะ นะคันนี้นะฮะเดี๋ยวราคาค่าตัวเป็นไงเดี๋ยวผมลงใต้คลิปนะเพราะว่าคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะยังไม่ได้ราคากุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะฮะ นี่นะครับกระจกจะได้เป็นปรับไฟฟ้านะพับแบบ manual นะครับนะตัวนี้นะฮะเลขไมล์นะครับ เลขไมล์นะฮะอยู่ที่
Selena Jones Live in Bangkok Concert
นะฮะ สี่หมื่น ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลนะครับนะดูในส่วนตัวพวงมาลัยนะฮะสวยๆเลย นะครับ นะมีกล้องถอยหลังเครื่องเสียงนะครับบลูทูธต่างๆ ซี ดี เอ็ม พี สาม ต่างๆได้หมดเลยนะ นะฮะดูบงดูเบาะต่างๆนะฮะไมล์สี่หมื่นโลนะฮะกับนะสภาพตัวรถนะครับนะครับไม่หมกเม็ดแน่นอนนะฮะสวยๆเลยนะครับน็อตเดอร์ต่างๆไม่มีขยับนะครับถ้าใครสนใจคันนี้นะฮะพี่ๆทักเข้ามาหรือว่าโทรหาผมได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ที่เสรีไทยเจ็ดสิบมีนบุรีกรุงเทพนะฮะคันแรกผ่านไปแล้วเกียร์ธรรมดานะปีสิบเก้านะฮะ หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับ หนึ่งจุดเก้า แซด Double Cab เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ไมล์สี่หมื่นอ่ะเดี๋ยวข้ามไปที่สีดำก่อนนะฮะ คันนี้นะครับจะเป็นตัว Isuzu รุ่นพิเศษนะฮะ ตัวนี้จะเป็นพลานุภาพแบบพลิกโลกจริงๆนะฮะเป็นตัว Isuzu D-Max Stealth นะฮะตัวเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นตัว Z Active ด้วย นะครับได้เป็นสีดำนะฮะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะฮะนะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ตัวนี้นะครับผม นะก็คือละรถอะเรายังไม่ได้ล้างขัดสีนะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับรถก็จะได้เป็นป้ายสุราษฎร์นะฮะเดี๋ยวโอนย้ายเป็นป้ายกรุงเทพนะฮะคันนี้นะฮะค่าตัวนะฮะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะฮะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะตัวนี้นะครับซื้อสดจะจับไฟแนนซ์ยังไงพี่ๆโทรมาคุยกันก่อนได้นะฮะรุ่นนี้ผมแนะนำแล้ว บอกได้เลยว่านะครับมีเพื่อนๆพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับจริงๆนะฮะผมอยากให้เข้ามาดูรถจริงๆนะถ้าพี่แบบสนใจจริงนะบางคนโทรมานะครับลดราคาได้เท่าไหร่ซื้อสดลดได้เท่าไหร่นะครับพี่เข้ามาดูรถก่อนรถพี่ยังไม่เห็นเลยนะฮะพี่ยังไม่เห็นตัวรถเลยพี่จะมาต่อราคาผมแล้วนะบางคนก็ต่อไปแบบต่อแบบเล่นๆน่ะนะฮะพอสุดท้ายให้ไปไม่มามันก็เสียการขายนะครับนะตรงนี้ไม่เอานะฮะอย่าทำแบบนี้นะให้พี่ถ้าสนใจจริงแนะนำถ้าพี่สะดวกขึ้นเข้ามาดูรถนะพี่เข้ามาดูรถก่อนนะฮะให้พี่ดูรถแล้วชอบใจจริงๆอยากได้จริงๆพี่ต่อราคาผมนะครับ นะถ้าผมให้ได้ผมก็ให้นะพี่นะคือแบบใจเขาใจเราครับผมนะอ่ะตัวนี้นะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับผม นะตัวนี้จะได้เป็นโฉม Stealth นะฮะ นะก็จะมีเป็นรุ่นพิเศษนะฮะตัวรุ่นนี้ปีนี้นะครับจะผลิตแค่สองสีนะฮะตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์อ่า หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ จะมีตัว cab จะมีตัวสี่ประตูออโต้เกียร์ธรรมดามีหมดเลยนะครับแต่คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับรถเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ นี่เลยนะครับ ต้องไปทางนี้ นะครับผมนะรถบางๆเลยได้เป็นสีดำนะครับ ยาง Bridgestone นะฮะปี สองพันสิบเก้า นะครับล้อแม็กขอบ สิบแปด สี two-tone แบบนี้นะครับผม นะขอบ สิบแปด ตัวนี้นะฮะเจ้าของเก่านะครับก็เปลี่ยนนะครับโช้คมาแล้วนะครับ นะก็จะนุ่มกว่าเดิมนะครับไม่ใช่โช้คเดิมนะครับ นะกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับนะพับปรับไฟฟ้ามีบันไดข้างมาให้เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับสำหรับ Stealth นะครับนี่ก็จะมีนะครับเอกลักษณ์ของเขาโลโก้ Stealth นะครับ นี่เลยนะครับได้เป็นสี two-tone นะฮะสีดำตัดกับสีเบจนะครับแล้วก็เบาะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ ปีกบงปีกเบาะต่างๆ สวยๆเลยนะฮะพี่ๆนะครับรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะฮะตัวนี้นะครับน็อตเดิร์ต่างๆ ไม่มีขยับนะฮะเกียร์ออโต้หก speed นะฮะแอร์ออโต้นะครับ จอนะครับมี navigator นะครับจอแบบ touchscreen navigator มีกล้องถอยหลังนะครับมี อ่าบลูทูธ ดี วี ดี นะฮะต่างๆ ได้หมดเลย แล้วก็ภายในจะได้เป็นสีดำนะครับ อ่านะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวท็อป Z Plative นะครับตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ เบาะด้านหลังก็สวยๆนะครับ ไม่มีแตกลายงานนะฮะ mark โรงงานต่างๆ อยู่ครบนะครับผม นี่เลยนะฮะ นี่มีที่พักแขนแล้วก็มีที่ชาร์จนะครับ ตรงนี้มาให้นะครับ พวงมาลัยได้เป็น multifunction cruise control นะครับ push start ด้วยนะฮะอ่านะครับผมนะ นะผมบอกได้เลยว่าพี่ๆสนใจพี่ๆมาดูรถก่อนนะฮะมาดูรถมาคุยราคาหน้างานนะฮะมาลองขับมาอะไรกันก่อนนะมาพูดคุยกันก่อนนะครับ ไฟท้ายตัวนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ มีกล้องถอยหลังแล้วก็มีโลโก้ Z Pactive นะครับ ฝั่งนี้นะฮะเจ้าของเก่าน่าจะเปลี่ยนมานะครับนะมันซีดแต่ผมสั่งอะไหล่ไว้แล้วแหละ นะสั่งอะไหล่ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะฮะสั่งของแท้มานะครับผม นะฮะ นี่เลยนะครับ ในส่วนตัวกันชงกันชนต่างๆนะฮะเดิมๆเลย นะฮะช่วงลงช่วงล่างนะครับ ตัวนี้นะครับชงโชคนะยางอะไหล่ยังไม่ลงเลย นะครับ นี่นะฮะ liner ติดมาให้เรียบร้อยระบบ อี เอส ซี สายรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin นะครับ นี่เลยนะฮะ ภายนงภายในนะฮะสวยๆนะครับ นะ mark โรงงานต่างๆอยู่ครบ รถทุกคันผมกล้าการันตีเลยนะฮะตัวนี้ได้เป็นกุญแจ keyless นะครับ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ นี่นะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้ามีระบบ A off มาให้นะครับ Traction Control นะครับ อ่ะนะฮะอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทดูนะครับ Push Start ด้วย นะเรือนไมล์จะเป็นแบบเข็มนะฮะนะครับ เอ็ม ไอ ดี แบบนี้นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนแปดพันกิโลนะครับ อันนี้เดี๋ยวมันต้องถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะฮะ นี่นะฮะเลขไมล์หนึ่งแสนแปดพันกิโลนะครับผม นะแล้วก็จอแบบทัชสกรีนนะฮะ นี่ก็จะมีในส่วนตัว map ต่างๆนะครับเนี่ย map มาให้มีกล้องถอยหลังมาให้ นะฮะแบบนี้นะฮะแอร์ออโต้นะครับ ตัวรถสวยมากนะครับแทบไม่มีตำหนิเลยนะฮะพี่ๆนะครับนะห้องโครงห้องเครื่องต่างๆสวยๆเลย กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนงตัวน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะฮะแก้มเดิมๆนะครับ นะเบรก เอ บี เอส นะครับคางหน้าเมคอาร์ตต่างๆนะครับรอยสปงสปอร์ตต่างๆเดิมๆนะฮะห้องเครื่องแห้งสนิทเลย ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับ สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับนะถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า จะเป็น อาร์ แซด โฟร์ อี นะครับแล้วก็โมเดลนะครับจะเป็น ที เอฟ อาร์ แปดสิบห้า นะครับ นะสวยๆนะครับห้องเครื่องแบบเดิมๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับแคปนะฮะรูปนะครับนะส่งมาให้ผมได้เลยอ่ะคันสุดท้ายนะตัวนี้คือตัวแบบ ตัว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 ดีเลยตัวที่โคตรสวยบอกให้คันนี้นะฮะ ไมล์สามหมื่นแปดพันกิโลนะครับนะแล้วก็เป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะฮะถ้าใครได้ดูคลิปในช่องผมนะ ที่ผมถ่ายนะฮะตอนเข้ามาใหม่ๆนะครับมันจะมีตำหนิแค่สองจุดเองฝั่งนี้นะครับนะไล่ไปดูย้อนไปดูได้นะครับตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า Z Passive Double Cab Auto นะครับนะเลขไมล์สามหมื่นแปดพัน ประวัติศูนย์นะครับใครที่แบบอยากดูประวัติศูนย์นะครับทั้งสามคันนะฮะสามารถทัก เข้าไลน์ผมได้นะฮะคันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่ๆสนใจติดต่อมาได้เลยยอดจัดทั้งสามคันนี้ยอดจัดล้นๆเลยนะครับนะ นะดูนะครับสองคันนี้นะครับสวยมาก นะอย่างคันนี้คือตอบโจทย์คันนี้คือโคตรสวยผมกล้าการันตีเลยโคตรสวยคันนี้ไมล์สามหมื่นนะครับไมล์สามหมื่นเครื่องเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับกระจงหน้ากระจังหน้านะครับนะต่างๆรถคือได้เดิมมาก แล้วก็รถมือเดียวด้วยนะครับ นะสวยมากตัวนี้นะครับบางๆนะครับยางปีสิบเก้าล้อแม็กขอบสิบแปดนะฮะได้เดิมทั้งคันเลยคันนี้นะครับนะ นะได้เดิมทั้งคันเลยแล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ภายในคือแบบอย่างกับน้องป้ายแดงเลย นะครับนะมีโลโก้ Stealth ติดมานะครับ เบาะเบิดต่างๆนะครับนะฮะสวยๆเลยนะครับคู่มืออยู่ครบนะครับ นะคู่มืออยู่ครบแล้วก็ ตัว ตัวอันนี้นะครับยังมีอยู่นะฮะตัวสมุดรับประกันนะครับ นะมีนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ที่ถ้าใครแบบอยากดูในส่วนของตัว ประวัติศูนย์นะครับก็สามารถทักหาผมได้นะครับ นะ คันนี้สวยนะครับใครที่แบบหารถไว้ใช้งานนะครับติดต่อได้เลยนะครับนะรถมือเดียวนะครับรถมือเดียว ประวัติศูนย์นะครับนะ ตัวนี้นะครับแล้วก็ดูนะครับแทบไม่มีริ้วรอยเลยพี่ดูหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์คือสวยมากนะครับเนี่ยแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะตัวคอนโซลตัวต่างๆนะฮะ นะสวยๆคันนี้คือแบบ ได้ไปคุ้มจริงๆนะครับนะคะแล้วก็ด้านหลังนะครับ เบาะเบอร์ต่างๆนะครับดูตรงนี้นะครับ นะแทบไม่มีริ้วรอยเลย นะครับ นี่นะฮะดูภายในตัวรถ อยากให้ได้มาเห็นรถตัวจริงนะครับนะอยากให้มาเห็นรถตัวจริง พี่ฤทธิ์ นี่เลยนะฮะด้านทางด้านท้ายนะฮะไฟตรงไฟท้ายต่างๆเดิมๆนี่นะครับ นะช่วงลงช่วงล่างนะฮะสวยๆเลย คันนี้สวย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะพี่นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะ นะนี่เลย ไมล์สามหมื่นแปดพันนะครับไมล์สามหมื่นแปดพันแท้โรงงานนะครับ นี่เบาะเบาะเบอร์ต่างๆนะครับดูแทบไม่มี ลอกเลยนะตัวนี้ ของเรานะจะมีโควิดนะช่วงนั้นก็คือส่วนมากนะ เราจะฉีดแอลกอฮอล์กันนะครับเนี่ยถ้าแบบรถทุกคันนะถ้ามาแบบ ใช้บ่อยๆอ่ะตรงนี้จะลอกนะฮะแต่คันนี้คือเนียบมากเนียบมากจริงๆนะครับเนียบมากจริงๆตรงนี้นะครับเนี่ยดูพวงมาลัยพวงมาลัยนะครับ ต่างๆไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ ดูนะครับแทบไม่มีสีถลอก นะ เลขไมล์สามหมื่นแปดพันนะครับสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย นะครับนี่เลย นะครับแล้วก็ มี Navigator นะครับมี Navigator มีกล้องถอยหลังมาให้ครบเลย นี่นะฮะ อ่านะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อย นะพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อย ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับถ้าตัว สามจุดศูนย์ จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า นะครับดูห้องเครื่องว้าวเลยนะครับเพื่อน นี่นะครับดูลงตัวน็อตต่างๆเห็นไหม นะครับ นี่นะครับห้องเครื่องคือแบบ สวยจริงๆนะครับ ก็ราคามันประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับนะจะเป็นตัวโมเดลนะครับ ที เอส อาร์ แปดสิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็ เครื่องจะเป็นรหัส อาร์ แซด โฟร์ อี นะครับ แต่ฉนวนกันความร้อนต่างๆ สวยๆเลย นะฮะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับพี่ๆที่กำลังหารถยนต์มือสองอยู่ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทั้ง สาม คันนี้ยังว่างแล้วก็เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ ชอบคันไหนยังไงก็กริ๊งกร๊างเข้ามาหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ รถจอดอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพนะครับ เราเปิดบริการทุกวันเลยเวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกัน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะผมมะยุสคาก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ